สวัสดีครับ ถามว่า HONiC มี Power Amp Power Mix ชุดประชุม Conference แล้วเครื่องช่วยสอนมีไหม มีครับ ให้เลือกถึง สี่ รุ่น สี่ แบบ โดยรุ่นแรกที่ผมจะแนะนำนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น แอมป์ สามร้อย มีบลูทูธ ยู เอส บี เอส ดี card สามารถต่ออุปกรณ์เสริมเป็นแบตเตอรี่สำรอง ดี ซี สิบสอง โวลต์ได้ครับ โดยใส่แบตเตอรี่สำรองไปในช่องนี้ได้ เสียบไมค์ได้ สอง ช่อง เอ ยู เอ็กซ์ สอง ช่อง ปรับเสียงทุ้มกลางแหลงได้ โดย โดยอันนี้จะสามารถเปิดปิดระบบ ยู เอส บี Bluetooth ได้ด้วยนะครับ สามารถต่อตู้ลำโพง แปด โอห์มได้ สอง ใบ ไม่ว่าจะเป็น ห้า นิ้ว หก นิ้วก็ได้นะครับ ส่วนรุ่นถัดมา รุ่นนี้จะเป็นรุ่น เอ เค เอ หนึ่งร้อยยี่สิบ บี ที จะรองรับถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ สามารถต่อ ดี ซี สิบสอง โวลต์ โดยนำสายจากแบตเตอรี่รถยนต์มาเชื่อมต่อตัวนี้ได้ มีช่องเก็บไมค์ สอง โทน สาม ไมค์ สอง เอ ยู เอ็กซ์ สามารถต่อ ดี ซี สิบสอง โวลต์ และ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ได้ ใส่ตู้ลำโพงได้ สี่ ใบ ไม่ว่าจะเป็น ห้า นิ้ว หก นิ้ว ต่อได้เลยนะครับ โดยมีช่องเก็บไมค์อยู่ตรงนี้สามารถเปิดปิดได้ รุ่นถัดมา รุ่นนี้จะเป็นรุ่น แอล เอ หนึ่งสองศูนย์ ซึ่งเป็นเครื่องช่วยสอน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์เช่นกัน แต่สามารถต่อไลน์โวลต์ได้ต่อลำโพงได้ถึง หก ใบ เป็นลำโพงที่มี line โวลต์ matching line ในตัว สาม โทนเช่นกัน สาม ไมค์บลูทูธ ยู เอส บี เอส ดี card เราสามารถนำตู้ลำโพงที่มีลายมาใส่ในช่องนี้แล้วมีสวิตช์เปลี่ยนเป็นลำโพงแบบมีลายและลำโพงแบบ แปด โอห์ม สี่ โอห์มได้ครับ ตัวนี้เป็นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งที่กระทัดรัดมาก ตัวนี้จะเป็นรุ่น เอส ที เอ สองสี่ศูนย์ บี ที เล่น ยู เอส บี เอส ดี card ได้ ต่อลำโพงได้ สอง ใบ ไม่ว่าจะเป็น ห้า นิ้ว หก นิ้ว สาม โทนเช่นกัน สาม ไมค์ สอง เอ ยู เอ็กซ์ ได้เหมือนกันครับ และมีช่องเก็บไมค์ได้ด้วย และมี auto mute ตัดเสียงเพลงอัตโนมัติได้ด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้ถามว่าผลิตที่ไหน ผลิตในประเทศไทยครับ อะไรทุกชิ้นเรามีสำรองหมด ไม่ว่าจะมีปัญหาใดๆ ส่งซ่อมที่บริษัทได้เลยครับ มาลองฟังเสียงกันดูนะครับ โดยผมจะเริ่มจากเสียงไมค์ก่อน ฮัลโหล ฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม ฮัลโหล ทดสอบ ทดสอบ แล้วเราจะมาลองเปิดเสียงเพลงจากบลูทูธกันดูนะครับ
แดงน่าชวนชมลมแรงมาดมทั่วทั้งป่า
เสียงดังฟังชัด ท่านที่สนใจระบบเครื่องเสียงโฮนิก เครื่องช่วยสอนโฮนิก สนใจติดต่อได้ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะครับ ขอบคุณครับ